สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ ในเรื่องของระบบนิเวศนะคะ สำหรับในหน่วยนี้นะคะ ที่เราจะต้องเรียนก็คือจะมีทั้งหมด หกหัวข้อนะคะ นั่นก็คือหัวข้อของสิ่งมีชีวิตกับแหล่งที่อยู่ อย่างที่สองก็คือระบบนิเวศและองค์ประกอบของระบบนิเวศ สามก็คือความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม สี่ก็คือการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศ ห้าวัฏจักรของสารในระบบนิเวศ แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือการสะสมสารพิษในโซ่อาหารค่ะ เรามาดูในเรื่องแรกนะคะ ก็คือเรื่องสิ่งมีชีวิตกับแหล่งที่อยู่ โดยสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานะคะ ก็จะมีทั้งสิ่งที่มีชีวิตแล้วก็สิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ ซึ่งเราจะเรียกรวมกันว่าสิ่งแวดล้อมนั่นเอง นอกจากนี้เสียงกับความร้อน ความดันอากาศ ความดันของเหลว ความชื้น ก็ล้วนจัดเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งแวดล้อมด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โดยสิ่งมีชีวิตที่พบในสิ่งแวดล้อมก็จะมีอยู่มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชที่ลอยน้ำหรือพืชที่พบตามผิวน้ำนะคะ ยกตัวอย่างเช่นผักบุ้ง แหนจอก แล้วก็ผักกระเฉดค่ะ หรือพืชที่จมน้ำอยู่หรือพบใต้น้ำนะคะ ก็จะมีพวกสาหร่ายนะคะ สาหร่ายหางกระรอก สาหร่ายพุงชะโดค่ะ หรือพืชที่พบบางส่วนอยู่ใต้น้ำหรือบางส่วนเหนือน้ำนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น ตับเต่า แล้วก็บัวสายค่ะ หรือพืชที่พบอยู่บนดินริมน้ำนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น แพงพวย แพงพวยน้ำค่ะ ผักแว่น บอน แล้วก็กกทูบ หรือจะเป็นจำพวกสัตว์นะคะ ที่พบอยู่ในน้ำ ก็จะมีพวกปู มีกุ้ง มีไรน้ำ แล้วก็มีหอยนั่นเองค่ะ หรือสัตว์ที่พบอยู่บนบกก็มีหอยทาก แมลงปอ ผีเสื้อ แล้วก็แมลงเต่าทองพวกนี้ค่ะ โดยสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสิ่งที่มีชีวิต และก็สิ่งที่ไม่มีชีวิตที่มีความสัมพันธ์กัน โดยสิ่งแวดล้อมแต่ละแห่งนะคะ ก็จะมีชนิดและก็ปริมาณของสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกันไป แล้วก็สิ่งมีชีวิตนะคะ ก็จะมีการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมนั้นๆด้วยค่ะ โดยการสำรวจสิ่งแวดล้อมกับสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็จะทำให้เราทราบว่าขนาดของประชากรว่ามันมีความสัมพันธ์กันอย่างไร โดยระบบนิเวศนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นความสัมพันธ์ทางกายภาพ ซึ่งจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม ที่ไม่มีชีวิตนะคะในบริเวณที่อยู่นั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นพวกแสง น้ำ อุณหภูมิ และธาตุแก๊สนะคะ แล้วก็ส่วนความสัมพันธ์ทางชีวภาพก็จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง สิ่งมีชีวิตที่อยู่อาศัยในแหล่งที่อยู่นั้นๆนั่นเอง โดยสิ่งแวดล้อมนะคะที่อาศัยอยู่บนที่ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบนบกในน้ำจืดน้ำเค็มหรือใต้ดิน พวกนี้นะคะก็จะเรียกบริเวณของแหล่ง ของที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตว่าแหล่งที่อยู่นั่นเองค่ะ มันก็จะมีแบ่งออกเป็นแหล่งที่อยู่บนดิน ใต้ดิน แล้วก็ในทะเลนั่นเองค่ะ สำหรับข้อที่สองนะคะ ก็คือระบบนิเวศและก็องค์ประกอบของระบบนิเวศ ในท้องถิ่นของเรานะคะ ก็จะมีสิ่งแมสิ่งมีชีวิตนะคะ ทั้งพืชแล้วก็สัตว์มากมาย มีทั้งที่อยู่บนบก บนพื้นดิน บาง บางชนิดก็จะอยู่ในน้ำหรืออยู่บนต้นไม้ แหล่งที่อยู่บางแหล่งนะคะ ก็จะมีสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน แต่แบ่ง บางแหล่งนะคะ ก็อาจจะพบสิ่งมีชีวิตตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่รวมกัน ไม่ว่าจะมีช้าง แรด ยีราฟ แล้วก็มีนก มีม้าลายนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิต แล้วก็มาอาศัยใน ป่า ป่านี้นะคะ ป่าเดียวกันนั่นเอง โดยพืชแล้วก็สัตว์มากมายนะคะ ก็ ที่มาอาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่เดียวกันเนี่ย สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันที่มาอาศัยอยู่ร่วมกันนะคะ ในที่ที่หนึ่งเขาก็จะเรียกว่าประชากร ซึ่งเราก็ขอยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างเช่นในสระน้ำนี้นะคะ ในสระน้ำจืดนี้มันก็จะแบ่งออกก็คือมี แหน โดยจะมีแหนอยู่หลายต้น ซึ่งเขาก็จะเรียกว่าประชากรแหน หรือว่ามีหอย มีหอยอยู่หลายตัว เขาก็จะเรียกว่าประชากรหอย หรือว่าประชากรแมงปอ ก็คือจะมีแมลงปออยู่หลายตัว แล้วก็มาอาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่เดียวกัน อันนี้ก็คือประชากรของสิ่งมีชีวิตต่างๆที่พบใน สระน้ำจืดนั่นเองค่ะ ซึ่งประชากรของสิ่งมีชีวิตหลายๆชนิดนะคะ อาศัยอยู่รวมกันในแหล่งที่อยู่เดียวกัน เช่นสระน้ำจืดก็จะประกอบด้วยประชากรแหน หอย แล้วก็แมลงปอ ซึ่งเราก็จะเรียกรวมประชากรของสิ่งมีชีวิตนี้ว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ อ่ะ อันนี้ก็คือระบบนิเวศของสระน้ำจืดนะคะ โดยกลุ่มสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่เดียวกันนะคะ ก็จะมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน แล้วก็มีความสัมพันธ์กับสิ่งที่ไม่มีชีวิตด้วย เขาก็จะเรียกว่าระบบนิเวศแบบนี้นั่นเองค่ะ แบบนี้ถ้าเกิดมีสิ่งมีชีวิต มีปลา มีหอย มีปู มีดอกบัว หนึ่งแมลงปอกกทูบนะคะ มาอาศัยอยู่ในที่ที่เดียวกัน แล้วก็มีความสัมพันธ์กับสิ่งที่ไม่มีชีวิตนั่นก็คือมีน้ำ มีอากาศนะคะ มีดิน พวกนี้เขาก็จะเรียกว่าระบบนิเวศนั่นเองค่ะ โดยระบบนิเวศนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภท นั่นก็คือระบบนิเวศบนบก โดยระบบนิเวศบนบกนะคะ ก็คือลักษณะของระบบนิเวศที่กลุ่มสิ่งมีชีวิตภายในระบบ อาศัยอยู่บนดินนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น อันนี้คือระบบนิเวศทุ่งหญ้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทุ่งหญ้า แล้วก็จะมีจำนวนของมีหอย มีต้นหญ้ามากมายที่อยู่ในนี้ ซึ่งก็จะมีความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมนั่นเอง เขาจะเรียกว่าสิ่งระบบนิเวศทุ่งหญ้านั่นเองค่ะ หรือระบบนิเวศป่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพของระบบนิเวศทะเลทรายค่ะ แล้วก็มีระบบนิเวศราบริมภูเขาที่ราบริมภูเขานะคะ อ่า แล้วก็อย่างที่สองนะคะ คือระบบนิเวศในน้ำ สำหรับระบบนิเวศในน้ำก็คือลักษณะของระบบนิเวศที่มีสิ่งมีชีวิตภายในระบบเนี่ยอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำนะคะ ยกตัวอย่างเช่นค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ตัวอย่างของเราก็ยกตัวอย่างเช่น ก็จะมีบ่อ มีหนอง มีบึง อันนี้ก็คือระบบนิเวศบ่อค่ะ อันนี้คือระบบนิเวศของหนองนั่นเอง แล้วก็ระบบนิเวศบึง อันนี้ก็คือระบบนิเวศคลอง แล้วก็ระบบนิเวศทะเลนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเกี่ยวกับระบบนิเวศไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาต่อกันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตกันค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ